เอาว่าไง
มาเยี่ยมเหรอครับ
ฮะ เออ
ใครว่าถามป้าป๋าเนี่ย
ใครอยู่วะถามป้า
ไอ้บ้า
ไม่ไข้ไม่มีอะไร
ป้าผ่านแล้วมาแล้ว
เก็บผ้าอยู่บ่
บ่
โอ้ยผ่านแล้วเสียจำจบแล้วจบแล้วบอกขั้นเป็นก็เศร้าแล้วอยู่นี่
เอาไปยังซื่อๆว่ะ
เศร้าแล้ว
โควิดแดกพ่อไม่ได้หรอก
เออสู้ ป้าป๋าสู้ป้าป๋าไม่ได้ เออเจ้านี่
โอ้หอมนะ
เฮ้ยมาเฮ้ยมา เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องมาร์กี้ ชาแนลนะคะ เอาคือสิเต้นค่ะแกถือได้ดีเด้อพ่อเจ้าสิว่าได้กิน โอ้ยเฮียซะเนาะ คือสิเอาได้กินไปไว้ให้พ่อเพิ่นพี่น้องไปไป
เอาส่วนใส่ที่ไหนล่ะ
บ่ได้ใส่ซ้อน
มา
ข้าวเหนียว โอ้ยเปลี่ยนเรื่องอะงานคือสิแซ่บ
มาให้ป้าป๋าข้างหน้าลูก
ไปบ้างไว้นะคะบอกป้าป๋าได้กินดีเด้อ ตามป้าป๋าป้าป๋าไข่บ่
ป้าป๋าใครบ้าง เอาว่าไง
มาเยี่ยมเหรอครับ
ฮะ เออ
ใครว่าถามป้าป๋าเนี่ย
ใครอยู่วะถามป้า
ไอ้บ้า
ไม่ไข้ไม่มีอะไร
ป้าผ่านแล้วมาแล้ว
เก็บผ้าอยู่บ่
บ่
โอ้ยผ่านแล้วเสียจำจบแล้วจบแล้วบอกขั้นเป็นก็เศร้าแล้วอยู่นี่
เอาไปยังซื่อๆว่ะ
เศร้าแล้ว
โควิดแดกพ่อไม่ได้หรอก
เออสู้ป้าป๋าสู้ป้าป๋าไม่ได้ เออเจ้านี่
โอ้หอมนะ
เฮ้ยมาเฮ้ยมา เนี่ย
อยู่ใช่ยังเนี่ย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวใบเป็นโอ้ยจะไปซื้อท็อปเปอร์ให้พี่ก็เป็นไงอยู่
ซื้อน้ำเปิดให้อยู่มันเก็บคิว นอนบ่ได้เก็บคิว
ก็บอกใบนี่ไปให้ไฟฟ้านะ รูปนะปิ่นมาเลย บอกว่าป๋าที่ไหนหายบอกว่าป๋าที่ไหนกักตัวเสร็จ
บิวบิวบิวหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยเดี๋ยวว่าป้าป๋าคุยสาวหรือเปล่าอยู่กักตัวอยู่คนเดียวนี่
สี่ไฟ
เฮ้ยป้าป๋าคุยสาวหรือเปล่า ฮะไม่คุยใช่ไหม เสียต้อมพี่น้องเสียต้อมนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังนะครับผมสุดใกล้ฮอดมือแล้วนายจะสุดแล้วละ
มื้อนี้เพิ่นจะมาพ่นยาให้อยู่
7 มือ7 มือแล้วเสียจบไปละ
เพิ่นจะมาพ่นให้อยู่ยาให้อยู่
วันนี้วันที่7เนาะวันนี้วันที่ 7 1 ถึง
เออมันสิออกมามื้อนี้ล่ะอย่าแพงมาอยู่
7นะวันนี้ เสียต้อมก็เราใส่แมสตลอดเนาะเราไปเข้าน้ำอยู่ห้อง
เนี่ย
อยู่แต่ว่าเราใส่แมสตลอดพี่น้องเขาขาเชื้อตลอด
เนี่ยเอาสิ
เป็นมือเนี่ย เจ้านี่เนาะ เอาหัวกับป้าอะไร
เลยค่อยเก่งจัง
ฮะ
ค่อยกัน
ออกไปได้บ้านออกไปได้บ้านไปล้างมือได้บ้าน
เออป้าไปไหม
กอดได้บ้านเลยกอดได้บ้านเลยกอดได้ โอ้ยบ่ได้เป็นนี่อยู่นี่นะ
คือ อย่างเขายังวะ
เรียนหันมาแล้วเห็นกันพอ
บ่ได้เป็น
กระเป๋าไม่ได้เป็นอะไร ขนาดนี้อย่างนี้พอเรียน
พา FC ไปเบิ่งอันนั้นเนี่ย
ว่าบ่
ไปเบิ่งฝากไปใส่รองเท้านี่ ใส่รองเท้าก่อน
โอ้
เล่นเกียนดักไป
ใส่เกลือไปใส่เกลือไปแล้ว
ว่า
เลือดออกให้
โอ้ยเพิ่งมาใส่เกลือว่ามีไง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณเล็ก
เลือดให้แพ้
กูว่าคุณหลับมึงแล้วมึงไปไปไป
อยากเก็บมาเลย
เออไม่ได้ลูกไปใส่รองเท้าก่อน เร็วเร็วมันเหียบมันเหียบ
อยากไปลิง
ว่าอยากเป็นจอมพี่น้อง
ก็เป็นจะไปทะเบียน
คนผู้นี้ว่าอยากเป็นจอมบ่ เจ้าเกือบบ่ใส่เลยเจ้า
อุ้ยอยากกินด้วยกันนะลูก
คนผู้นี้ว่าอยากเป็นจอมนั่นอยากเห็นนะ พ่อถามมาว่ามาทำอะไรในโทรศัพท์พ่อ มาโหลดอะไรไว้ในโทรศัพท์พ่อ ตอบอย่ายิ้ม
เพิ่นตีว่าเป็น
เอามันเบิ่งนะ มันเบิ่งนะ
ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้พ่อทำงานอยู่ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ ทำงานอยู่โอ้
โอ้ยเพิ่นตีมากเป็นหลุมเดียวกัน
เออ เฮ้ย
เอ้ยไม่ได้ลูกผมไม่ใส่รองเท้าอย่าเข้าไป
แม่มาแชร์มา
มันมีเหล็ก
มากระโดดพี่กองมาเยอะมาแชร์มาโดดผมจะไปเอาแชร์มาพี่กอง
พอว่า
ห้องไหนจะพ่อเล่นพ่อเล่นอะไรอ่ะพ่อ ถ้าตีพ่อพ่อไม่เล่นที่กล่องนะ
พ่อเราเล่นเฉยๆค่ะ
เขาเล่นเฉยเขาเล่นด้วย
เดี๋ยวมันจะเหยียบเหล็กนะลูก
เราจะ
เฮ้ย
ชื่ออนุ
เกี่ยวห้องนี่ละแบบงามเลย
อ๋อเนี่ยเป็น ก็ดอดแถวค่ะหลุมเหมือนเดิมเดี๋ยว
อ๋อจะพาลงมาหนึ่ง
แม่เหรออัน ที่เลยว่าอยู่ใส่หมองทองโถกลางอ๋อนี่มันตีเป็นแพงเดียวกันด้วย
อ๋อครับผมนี่นะพี่น้อง
มันตีเป็นแพงเดียวกันด้วย
ก็สวยอยู่เนาะเดี๋ยวเคยดู สวยงาม สร้างฝ้ากำลังทำงานอยู่ครับพี่น้อง วันนี้เราเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้ครับนี่บ้านฝ่ายมา นี่ห้องเจยุ้ยนะฮะห้องเจยุ้ยกับห้องเสียต้อม
ห้องน้ำมันแบบไหน อ๋อยังไม่ตี
ห้องน้ำดียัง
ว่าเอารถมานี่
พ่อทำงานอยู่ลูกพ่อทำงานอยู่นะแล้วพ่อค้างอะไรพ่อค้างอะไรไว้นี่ไหม
พ่อโหลดได้นั่นอยู่ลูก
พ่อจะเปลี่ยนรหัสแล้วไม่ได้แล้วมันพังหมดแล้วเพราะไวรัสกินของพ่อหมดแล้ว น่าไม่ต้องนะทำช่างก็ทำงาน ห้องนี้เสร็จแล้วแล้วก็ห้องกลางเสร็จแล้วมา
เปลี่ยนไป
เดี๋ยวห้องน้ำแล้วก็ห้องคุณ
เปลี่ยนไปโหลดจังไหนนะ
ตาคุณยาย
อะไรลูกมา
ไปลูกไป
ขอดูหน่อย
พ่อทำงานอยู่เนี่ยเห็นไหมออกไม่ได้ออกไม่ได้
เดี๋ยวขอดูหน่อย
อย่าออกนะพ่อทำงานอยู่นะ พ่อตัดคลิปอยู่ไป ส่งเจ้าถึงยัง
นี่เป็นห้องโถง ยัง
ส่งเจ้าเปลี่ยนแล้วล่ะถึงยัง
โอ้หยิบปูนหรือเปล่า
เออขอบคุณคุณนาย
สร้าง เสร็จก่อน
นี่กระซายเนี่ย ข้างในก็แม่นฟ้ากันปะนี่
ใส่ฝาไม่สั่งมั้ง
ข้างในใส่กันพี่น้องแม่นเบิดนะครับ
สวยอยู่นะคะ อันนี้มาอัปเดตบ้านในฝันของ
ไม่ได้อัปเดตนานแล้วตั้งแต่
แม่นบ่ได้ตั้งแต่เริ่ม
บ้านแสงทองมีเรื่อง <laughs> มีราว
แม่นมีสถานการณ์อะไรนี่ขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตเลยนะคะ ตอนนี้ช่างก็มาตีฝ้าแล้ว
หลังปีใหม่เนาะ
ใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่าปีใหม่มาให้เพิ่นหยุดเนาะเพิ่นก็เพิ่งมาวัง2 มื้อหรือ3 มื้อนี่ตี
ป้า
ได้หลายเติบแล้วห้องนี้ด้วยตีแล้วแล้วห้องโถงใหญ่ก็ตีแล้วแล้วเหลือในห้องน้ำแล้วก็ห้องคุณยายต้อมห้องเหลือในห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนคุณยายนะคะ
ครับผม จ้า
ก็นี่แหละก็ งามอยู่ด้วยล่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็น
วันนี้ไฟระยะหอยยงกองกลางป่ะ
แม่ไฟระยะก็จะหอยอยู่หม้องค่ะ
แม่นอนกับหนูเลย
นอนตรงไหนอะ
นอนอะไรลูก
นอนสองเตียง
ลูก นี่ใส่คะ
ลูกอยู่ไหนอ่ะ น้องเชียงอยู่ไหนลูก
อยู่ไหนนอนอยู่ไหนอะ
ห้องไหน
นอนห้
ห้องนี้ของแม่ยุ้ย
องนอน
มึงเราพ่อนอนกลางๆนี่เลยได้ไหมที่นอนปูนอนตรงนี้ได้ไหม
โอเค
ไม่ได้ ไม่ได้ พ่ออ้วน
นอนตรงนี้เลย
พ่ออ้วน
ฮะ
พ่อนอนตรงนี้เลย
ตรงไหน เจ้านี่มาเฮ็ดงานซอยเพิ่นเสมอบ่เจ้า <laughs> ฮะเฮ้ยไม่ใหญ่หน่อยๆ
หนูต่อเป็นเล็บ
เจ้าไม่เฮ็ดงานซอยเพิ่นเสมอบ่
พ่อหนูต่อหลาเป็นตัว
หรือมาวนเพิ่นเสมอ
มองนี้เขาเอาสิตีจังไหน
ตรงไหน
มองนี้
นี่ก็มีวิธีเขาเจ้าแหละเขาเจ้าก็เฮ็ดตามแบบเขาเจ้าเลย
ก็สิเฮ็ดแบบ ฝ้าหลุมแบบนี้แม่นบ่
เขาเจ้าเฮ็ดตามแบบเขาเจ้าแหละ
อ๋อสร้างมีสองคนหนึ่งติ
โอ้ยเฮ็ดฝ้าบ่ได้เฮ็ดโดนนี่ล่ะข้อยก็ไปเฮ็ดจังซี่แหละเข้าชัดก็เลยเข้าหลังเลย
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ติ
เฮ็ดเป็นอยู่
เฮ็ดแบบนี้บ่
เออแต่ว่าฝ้าหลุมบ่เฮ็ดเสีย
นี่ว่าเจ้าไปเฮ็ดฝ้าแนวนี้บ่
เฮ็ดแต่ฝ้าจังซี่
เจ้าไปตีฝ้าแนวนี้
เออที่ฝ้าจังซี่ล่ะ
วินดิ
กับ
ตอน
สไล
แผ่นขึ้นก็ยิงนืดๆๆก็เอาน้ำเขาสายวัด
นั้นวะ ตอน นั้นคุยกันที่แรกกันเนาะ
เออแม่นก็เอาสายน้ำวัดวัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุดไว้จุดไว้จุดไว้แล้ว
เฮ็ดฝ้า สายน้ำวัดจังได
ก็ยิงนี่ก็แล้วก็ยิงอันนี้ขึ้นยิงอันนี้ขึ้นปัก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 
สายน้ำวัดจังไดวัด
เอาก็วัดระดับนี่ให้มันตรงกันเลย
วัดจังได
เอาก็เอาสายน้ำฝั่งหนึ่งจูนี่สายน้ำฝั่งหนึ่งจูนี่น้ำมันก็สิซ้ำกันนะมันสิบ่เอียงซ้ายเอียงขวานะก็ขีดปิดขีดปิดก็ตรงเป๊ะหั่นตัว
อ๋อ เนี่ยบอกคือเนาะ
เอาแม่นเลย
แม่นบ่เนาะ
โอ้ยว่าซั่น
โอ้ยอย่าเคาะลูกมันเสียงดัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ๊ะเกือบหน่อยแท้
เนี่ยแหละ มาอัปเดตบ้านในฝันนี่ลุยโดยคร่าวๆนะพี่น้องก็ ปกติอันตอนนั้นนี่ลุยว่าจะใส่หม่องนี้เด้หม่องฝ้าหลุมน่ะ
อ่า
ว่าจะใส่หม่องนี้หม่องเดียวก็เลยว่ามันน้อยเกินก็เลยคุยกันนั่งมาคือบ่ไปใส่หม่องห้องโถงกลาง
อ่า
ก็นึกว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดให้แค่ฮอดหันเนาะอันนี้พอดีเขาเจ้าเฮ็ดดวงมาหากันเลยมันก็งามอีกแบบนึงนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้นี่ลุยเบิ่งอยู่เพราะว่าคุยกันก็นี่ลุยไว้น่ะเพราะว่านางว่าใส่หม่องนั้นอยากใส่ล็อกนั่นนะ
จ้ะ จ้ะ <laughs>
แต่อันนี้
อันนี้ตามแบบไหมตามแบบอยู่เนาะตามแบบ
แม่น เขาเจ้าก็เลยใส่มาให้รวมหากันเลยก็เป็นห้องโถงเดียวกันมันก็เป็นห้องโถงใหญ่ซ้ำกันเนาะ
อืม
ก็สวยอยู่นะคะ
โอ้ยคือบ่ใส่เกือบว่ะ
หนูมาใส่รองเท้าเดี๋ยวก็เหยียบเลยออกมาออกมาเร็วๆมาลูกมา
FC จะจมในนี้เลยนะตอนนี้ FC ก็จะบอกอันนี้ว่าทำไมน้องมังกี้ไม่ใส่รองเท้าเดี๋ยวก็เหยียบนั่นเหยียบนี่ดื้อเด้พี่น้องความดื้อไง
ความดื้อของลิงพี่น้อง
บอกมาฟังไง คนอย่างก็บอกฟังมากันนะไม่แสกันนะไม่แสมากันนะ
แม่นี่บอกแม่ความดื้อ ไปลูกไป
โอเค
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ กะบ่มีหยังหลายมาอัปเดตอาการ อาการของต่อมน้อย ต่อมน้อยมื้อนี้บ่มีอาการอิหยังผิดปกติเลย
วันที่ 7แล้ว
บ่มีไข้
รอดรอดรอดแล้ว
บ่มีไข้บ่มีหยังเลยนะคะอันนี้ก็ตั้งแต่
น่าจะรอดแล้วล่ะเป็นอย่าง
นับมาตั้งแต่มื้อหน้ามาแต่คอนเสิร์ตแล้วก็7มื้อแล้วเนาะก็น่าจะรอดแล้วนะคะก็ขอให้ผลเป็นลบตลอดไป สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องมาร์กี้ ชาแนลด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พอกันไหมสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ